ก็สวัสดีครับในตอนนี้ก็จะมาพูดถึงโปรแกรม Microsoft Excel สองพันเจ็ด นะครับ ในตอนนี้จะมาพูดถึงการ Set up cursor นะครับ ให้เลื่อนไปทางขวานะครับ เลื่อนไปทางขวาลักษณะนี้นะฮะ ปกติแล้ว default ของโปรแกรมนะครับ ใน Microsoft Excel ทั่วๆไปนะครับ เวลาเรากด Enter มันจะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างอย่างนี้ แต่ทีนี้เวลาบางครั้งนะครับ เราจำเป็นที่จะคีย์ข้อมูลนะครับ หรือว่าคีย์ Data ของเรา แล้วก็จากซ้ายไปทางขวานะครับ จากซ้ายไปทางขวานะครับ เราก็สามารถที่จะไป Set up นะครับ Enter ให้เราเคลื่อน cursor ไปทางขวาได้โดยนะครับ ให้ไปที่ Toolbar ว่างๆอย่างเงี้ยจากนั้นคลิกขวานะคลิกขวา มาที่ Customize Quick Access Toolbar นะครับ มาที่ Advanced นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เลือก Direction นะครับ หลังจากกด Enter แล้วให้ Move Selection ไปทางไหนนะครับ ก็เลือกไปทางด้านล่างนะครับ ไปทางขวาลงมาให้ขึ้นไปด้านบนนะครับ หรือว่าทางด้านซ้ายเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ทีนี้เรื่องเลือกไปทางขวานะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ ทีนี้ก็ลองกด enter ดูนะ กด enter นะครับ cursor ของเราก็จะเริ่มไปทางขวานะครับ ก็ลองไป set up ใช้กันดูนะครับ